<sighs> มาคุยหลังเกมกันหน่อยแล้วกันนะฮะที่เราไป ไม่ใช่ไปอะเราเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้านของเรานะฮะ ทำไมต้องพูดคำว่าคาบ้านเพราะว่าความรู้สึกของเกมนี้นะคือการเสมอที่แบบเหมือนเสียเหมือนแพ้เพราะว่าเราโดนยิงท้ายเกมนะโดนยิงในนาทีที่แปดสิบสามนะก็เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับนัดนี้ว่าผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับผม ระบายมันออกมาครับเด็กผีคนระบายด้วยคอมเมนต์ออกมาเลยฮะใครอยากระบายอะไรก็ระบายลงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าวันนี้ก็ รูปเกมโดยรวมไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะก็เราตั้งเกมได้ดีนะฮะ แต่อย่างเดียวที่เราขาดคือการเซตขึ้นไปทำประตูนะฮะวันนี้กองหน้าเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ตัวที่เล่นไม่ได้เลยวันนี้ที่เราเห็นจะๆเลยคือเอมเบอโมนะฮะเอมเบอโมโดนประกบสองตลอดนะฮะแล้วก็การ sprint ความเร็วของเอมเบอโมไม่สามารถฉีกกองหลัง เวสต์แฮมขึ้นไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้กองหลังเขาก็ค่อนข้างแน่นมากๆนะฮะ คาเซมิโร่ก็อยู่ระดับกลางๆฮะไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรแบบนั้นนะกลางๆครับผมแต่อีกหนึ่งตัวที่ขอบ่นหน่อยละกันนะครับวันนี้คือบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับบูโน่ตลอดทั้งเกมนะฮะ ก็จ่ายดีบ้างเสียบ้างดีบ้างเสียบ้างแต่พอช่วงหลังเนี่ยช่วงครึ่งหลังเนี่ยบูโน่จ่ายเสียเยอะมากครับจ่ายเสียเยอะมากและก็มีจังหวะเน่งๆตอนที่หลังจากที่เราโดนตีเสมอไปแล้วเนี่ยบูโน่มีโอกาสเน่งๆอีกสองจังหวะเลยนะฮะแต่เขาเลือกที่จะเล่นเกมเร็วเกินไปฮะเขา passion การแบบอยากชนะของเขามันสูงเกินไปฮะจนกลายเป็นเร่งจังหวะเกินไปแล้วก็พลาดโอกาสทองในการที่เราจะขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็ทำไม่สำเร็จนะฮะ อามัดเดียโร่ถามว่าวันนี้นี่เราวิเคราะห์ไปเป็นตัวๆเลยนะฮะอามัดเดียโร่วันนี้ ก็ครองลูกได้ดีนะผมว่าเขาก็เลี้ยงบอลได้ดีแล้วก็ไม่ได้มีจังหวะที่ดูน่าหวาดเสียวสักเท่าไหร่การจ่ายให้เพื่อนก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็โอเคฮะวันนี้อามัดเนาะ ไม่ต้องวิเคราะห์ทุกคนแล้วกันนะผมพูดแค่ตัวหลักๆที่บางทีเคยเสียนะแต่วันนี้ก็กลับมา โอเคแหละอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอันนี้ขอชมเชยนะฮะลูกชอครับผม ลูกชอเล่นดีมากนะ มาตรฐานลูกชอดีมาหลายนัดแล้วนะครับวันนี้ก็หลายจังหวะเลยที่ลูกชอสามารถตัดเกมได้ดีมากๆนะครับผม ส่วนวันนี้หนึ่งอย่างเลยที่ทำให้แมนยูเราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ขอเพ่งไปที่พี่เจ๋งนะฮะรูเบน อโมริมนะฮะวันนี้เขาพลาดในการเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะฮะ หลายๆนัดที่ผ่านมาเนี่ยพอรูเบน อโมริมเปลี่ยนตัวทีไรเนี่ยรูปเกมเราจะเพี้ยนทุกรอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรานำแค่ หนึ่งศูนย์ แล้วอโมริมเปลี่ยนตัว ตัวที่ทำประตูด้วย วันนี้คือเดียโก้ดาโลนะฮะวันนี้ดาโลยิงประตูด้วยความมั่นใจมาแน่นอนหลังจากยิงประตูนะฮะ แต่อาโมริมกลับเลือกที่จะเปลี่ยนเอาดาโลออกและเปลี่ยนดอกูเข้ามาครับทุกคน หลังจากนั้นมันก็แย่มากๆนะฮะมัน มันไม่ใช่ว่าดอกูมาแล้วเกมรับเราแย่นะแต่ผมรู้สึกว่าพลังงานในเกมรุกมันเสียครับ เปลี่ยนเมาส์ลงมาแทนคุณย่าเปลี่ยนชอออกแล้วก็เอา มาร์ติเนสลงมา ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับสองตำแหน่งนี้โอเคหมดเลยฮะผมรู้สึกอย่างเดียวเลยว่าวันนี้ไม่ควรเอาดาโลออกเพราะว่าดาโลมีทีเด็ดที่ขาดในการทุ่มไกลฮะแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าวันนี้ทั้งเกมดาโลมีโอกาสในการทุ่มไกลแล้วทำให้แมนยูเราเกมบุกของเราหวือหวาขึ้นเนี่ยเยอะมากครับอืมแต่อาโมริมผมก็ไม่เข้าใจเขาจริงๆทำไมต้องเอาดาโลออกนะครับผม ก็เดินหน้ากันต่อไปฮะชาวปีศาจแดงนะฮะ เราก็ยังอยู่อันดับที่แปดนะฮะและลิเวอร์พูลก็ลงไปอยู่อันดับที่เก้านะฮะคือคะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียแมนยูยังดีกว่าหนึ่งลูกนะครับเช่นเดิมนะฮะ เหมือนเดิมครับผมโอกาสทองในการจะขึ้น top five ก็หลุดลอยไปอีกเช่นเคยนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแมนยูของเราเป็นอะไรไปนะโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะเพราะว่าในจังหวะที่คนอื่นเขาตะกุกตะกักเสมอนู่นอ่าคนนู้นแพ้คนนี้เสมออะไรอย่างเงี้ยแต่แมนยูเรามีโอกาสที่จะขึ้นไปเนี่ยในวันที่เวสต์แฮมก็ไม่ได้เล่นดีเดตอะไรเลยนะฮะเวสต์แฮมวันนี้ไม่มีอะไรเลยฮะวานบิสซาก้าเล่นดีไหมก็ ดีในแนวรับแต่ไม่ได้ดีในแนวรุกไงปกติวานบิสซาก้าจะเด่นในแนวรุกนะวันนี้แต่วันนี้เขาก็เป็นแนวรับของเขาไปนะฮะก็รวมๆแล้วก็มาบ่นให้เพื่อนฟังแหละไม่มีอะไรนะฮะเสียใจเสียดายเสียดายโอกาสนะฮะในการที่จะจะขึ้นที่ห้านะครับก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะวันนี้ บ่นๆไปงั้นแหละนะฮะ โอกาสหน้าเอาใหม่นัดหน้าเจอวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์นะฮะทีมอันดับที่ยี่สิบที่แข่งไปแล้วสิบสี่นัดเพิ่งมีแค่สองแต้ม ก็หวังว่าจะไม่มามีห้าแต้มในเกมหน้าแล้วกันนะฮะ ถ้ามีก็ ซื้อปิ๊บรอเลยนะฮะสำหรับเด็กผีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและอย่าลืมติดตามช่อง Visa Channel ไว้นะฮะเราอดหลับอดนอนเพื่อดูทีมเราเสมอ ช่างมันครับทุกคนเดินหน้ากันต่อไปครับผม